สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับความรู้เกี่ยวกับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส หรือว่า ITA ของสำนักงานปปช.นะครับ ซึ่งมีการประเมินทุกปีนะ ปัจจุบันมีหน่วยงานมากกว่า 8,300 หน่วยงานที่เข้าร่วมประเมินทั้งประเทศ โดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็น หน่วยงานที่มีจำนวนเยอะที่สุดนะครับ ทีนี้ปัญหาที่พบก็คือว่า หลายแห่งมีเจ้าที่มีการโอนย้ายไป หรือมีการปรับเปลี่ยนคนที่มาดูแลระบบ ITA ทำให้การประเมินประสบปัญหา ตั้งแต่การลืม password ลืมรหัสผ่าน ลืม Username ลืมอีเมล หลายอย่างมากนะครับ ซึ่งวิธีแก้ปัญหาก็ทุกคนก็อยากสับสนทำอย่างไรดีนะ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมีการ ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อตอบคำถาม ซึ่งจะมี 3 ระดับของปัญหาด้วยกัน เริ่มต้นตั้งแต่ การลืมรหัสผ่าน และจำอีเมลที่บันทึกไว้ในระบบได้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็ให้ท่านกดเลือกลืมรหัสผ่าน ในหน้าล็อกอิน จากนั้นระบบ จะให้ยืนยันตัวตนผ่านอีเมลที่ระบุไว้ในระบบ ITAS และหาก การยืนยันตัวตนถูกต้องระบบจะตั้งรหัสผ่าน และเข้าสู่ระบบได้ตามปกติ แต่ถ้าเป็นระดับที่ 2 อาการจะหนักขึ้นมาหน่อยคือ เป็นกรณีที่หน่วยงานลืมรหัสผ่านและลืมอีเมล ที่บันทึกไว้ในระบบ ITAS แต่ก็ยังจำ Username ได้ ถ้าเป็นประมาณนี้เนี่ยก็ให้หน่วยงานติดต่อไปที่ Line Official @ITAS ซึ่งปัจจุบันเรามีการถามตอบในระบบ Line @ITAS อยู่เป็นประจำนะ เพื่อกลั่นกรองและตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น ก่อนแจ้งวิธีการต่อไป ทั้งนี้เนื่องจากพบคนจำนวนหนึ่งได้ขอรหัส เข้าใช้งานโดยไม่ใช่หน่วยงานกลุ่มเป้าหมายการประเมิน จึงมีความจำเป็นต้องกลั่นกรองเบื้องต้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหาย ต่อข้อมูลประกอบการประเมินของหน่วยงาน นี่ก็ถือว่าเป็นระดับที่แก้ไขได้นะครับ แต่ถ้าเป็นระดับที่ 3 นี่คืออาการหนักสุดก็คือ หน่วยงานเนี่ยลืมชื่อผู้ใช้งาน Username ก็ลืมครับ รหัสผ่านก็ลืม อีเมลจำอะไรไม่ได้สักอย่างกรณีแบบนี้เนี่ยหน่วยงานนะครับต้อง ทำหนังสือถึงสำนักงานปปช. โดยเรียนเลขาธิการคณะกรรมการปปช.เพื่อแจ้งขอรหัสเข้าใช้งานของหน่วยงานอีกครั้ง เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลหน่วยงานที่เข้าร่วมการประเมิน สำหรับการดำเนินการของปี 64 นี้ ปัจจุบันเราก็เริ่ม คีย์ข้อมูล IIT กับ EIT แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าท่านใดประสบปัญหาท่านก็มีเวลาจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม เพราะว่า ไทม์ไลน์ในการคีย์ข้อมูลภายนอกภายใน ก็ถึงมีนาคมยังพอมีเวลานะครับ นี่เป็นข่าวสารที่คิดว่าจะมีประโยชน์กับหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงานที่เข้ารับการประเมิน ITA หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ